สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับก็มาพบกับ Kru NewTron กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับ Kru NewTron จะมาสอนเรื่องการหาหอรมอนะครับด้วยวิธีการหารนั่นเองนะครับผมซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับที่ครูสอนไปทั้งหมดสองวิธีนะครับในการหาหอรมอนะครับวิธีแรกนะครับก็คือวิธีการหารร่วมนะครับหรือการหาตัวประกอบร่วมนะครับวิธีที่สองนะครับก็คือการแยกตัวประกอบนั่นเองนะครับส่วนในวันนี้ครับครูจะมาสอนด้วยวิธีการหารนั่นเองนะครับผมเริ่มกันยังไงทำกันอย่างไรนะครับไปรับชมกันเลยครับไปกันเลยอ่ะตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่ห้องเรียนครูนิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้นะครับครูนิวก็จะมาสอนการหาหอรมอนะครับด้วยวิธีการตั้งหารนั่นเองนะครับผมไปเริ่มตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผมตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเขาให้หาหอรมอของสามสิบและเจ็ดสิบห้านะครับนักเรียนวิธีการทำนะครับให้เราทำการตั้งหารก่อน พอเราทำการตั้งหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานำเอาสามสิบ กับเจ็ดสิบห้า ตั้งนะครับและเราก็มาดูว่ามีจำนวนนับใดล่ะที่สามารถหารสามสิบและเจ็ดสิบห้าลงตัวอ่ะนักเรียนครับ ครูจะเริ่มจากการนำจำนวนนับที่เป็นจำนวนเฉพาะมาหารก่อนนะครับ จำนวนนับที่เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยนะครับที่สามารถหารสามสิบกับเจ็ดสิบห้าลงตัวก็คือตัวเลขห้านั่นเองใช่ไหมครับห้าหารสามสิบได้หก ห้าหารเจ็ดสิบห้าได้ สิบห้าอ่ะนักเรียนครับ มีจำนวนนับใดที่เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยนะครับที่สามารถหารหกและสิบห้าลงตัวอีกครับ ก็คือตัวเลขสามใช่ไหมครับ แล้วก็เขียนตั้งหารต่อนะครับและเราก็นำสามมาหารนะครับ สามหารหกได้สอง สามหารสิบห้าได้ห้า นักเรียนครับ สองกับสิบห้ามีจำนวนนับใดอีกไหมที่สามารถหารสองกับสิบห้าลงตัวครับ นักเรียนบางคนบอกว่าหนึ่งครับครูอ่ะครูลองเอาหนึ่งมาหารนะครับหนึ่งหารสองได้สองใช่ไหมหนึ่งหารห้าได้ห้านะครับถ้าเรานำหนึ่งมาหารเนี่ยนะครับก็ยังเป็นจำนวนเดิมใช่ไหมครับดังนั้นไม่ต้องนำหนึ่งมาหารนะครับผมอ่ะแสดงว่าสองกับห้าเนี่ยนะครับ มีจำนวนนับใดที่สามารถหารสองกับห้าลงตัวอีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ทำการตีเส้นสองเส้นได้เลยนะครับนักเรียน อ่ะนักเรียนครับ หอรมอของสามสิบกับเจ็ดสิบห้านะครับหาได้จากการนำตัวหารนะครับก็คือห้ากับสามเนี่ยนะครับมาคูณกันนะครับนักเรียน ห้า คูณสามจะเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนเท่ากับ สิบห้าใช่ไหมครับแสดงว่าหอรมอของสามสิบและเจ็ดสิบห้าคือสิบห้านั่นเองนะครับผมในข้อนี้นะครับครูยังนำจำนวนนับที่เป็นจำนวนเฉพาะมาหารอยู่นะครับนักเรียนบางคนสงสัยว่า ครูครับถ้านำจำนวนนับที่ไม่เป็นจำนวนเฉพาะมาหารจะได้ไหมอ่ะเดี๋ยวครูจะไปดู จะทำให้ดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่า ข้อต่อไปนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือโจทย์เหมือนเดิมก็คือให้เราหาหอรมอนะครับของ สามสิบ กับ เจ็ดสิบห้า เหมือนเดิมนะครับ ครูจะเริ่มจากการตั้งหารก่อนนะครับ นักเรียนนำสามสิบ กับ เจ็ดสิบห้า ตั้งอ่ะแล้วเราก็มาดูว่ามีจำนวนนับใดที่สามารถหาร สามสิบ และ เจ็ดสิบห้า ลงตัวนักเรียนครับ คือตัวเลข สิบห้า ใช่ไหม สิบห้า หาร สามสิบ ได้เท่าไหร่ครับ ได้สองอ่ะสิบห้า หาร เจ็ดสิบห้า ได้ห้า นักเรียนครับ สอง กับ ห้า เนี่ยนะครับ มีจำนวนนับใดที่สามารถหาร สอง กับ ห้า ลงตัวอีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ แสดงว่าหอรมอของ สามสิบ กับ เจ็ดสิบห้า ก็คือ สิบห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็เขียนได้เลยครับหอรมอของ สามสิบ กับ เจ็ดสิบห้า ก็คือ สิบห้า นั่นเองนะครับผม เห็นไหมครับว่าการหา หอรมอเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องนำจำนวนนับที่เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยนะครับ มาใช้ในการหารนะครับ และสามารถนำจำนวนนับอื่นๆมาหารได้เลยนะครับผม แต่ต้องหารลงตัวเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่ตัวอย่างที่สองกันแล้วนะครับผม ตัวอย่างที่สองนะครับเขาให้หาหอรมอของ ยี่สิบ สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบสอง นะครับนักเรียน วิธีการหานะครับ ให้เราทำการ ตั้งหารสั้นนะครับ และเราก็นำ ยี่สิบ สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบสอง ตั้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็มาดูว่ามีจำนวนนับใดที่สามารถหาร ยี่สิบ สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบสอง ลงตัวบ้าง อ่ะ ก็คือตัวเลข สอง ใช่ไหมครับ สอง หาร ยี่สิบ ได้ สิบ สอง หาร สี่สิบแปด ได้ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ สอง หาร เจ็ดสิบสอง ได้ สามสิบหก อ่ะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็มาดูว่า มีจำนวนนับใดที่สามารถหารทั้งสามตัวลงตัวเนี่ยครับ ก็คือ สิบ ยี่สิบสี่ สามสิบหก ลงตัวมีไหม มีใช่ไหมครับ ถ้ามีแล้วก็ทำการตั้งหารต่อนะครับ และจำนวนเลขไหนล่ะครับที่สามารถหารทั้งสามตัวลงตัวก็คือเลขสอง อ่ะ สอง หาร สิบ ได้ ห้า สอง หาร ยี่สิบสี่ ได้ สิบสอง สอง หาร สามสิบหก ได้ สิบแปด นักเรียนก็มาดูว่ามีจำนวนนับใดที่สามารถหาร ห้า สิบสอง และ สิบแปด ลงตัวมีไหม ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วแล้วก็ทำการตีเส้นสองเส้นได้เลยนะครับผม แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็นำตัวหารนะครับทั้งสองตัวนะครับ ก็คือ สอง กับสองเนี่ยนะครับ จับมาคูณกันนะครับผม ก็จะได้หอรมอของ ยี่สิบ สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบสอง นั่นเองนะครับผม แล้วก็เขียน สอง คูณกับ สอง เท่ากับ สี่ แสดงว่าหอรมอของ ยี่สิบ สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบสอง ก็คือ สี่ นั่นเองนะครับผม เก่งมากนะครับ อ่า ในการหาหอรมอเนี่ยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ มีทั้งหมด สาม วิธีนะครับ นักเรียน วิธีนี้ก็คือวิธีการตั้งหารนะครับ นักเรียนถนัดวิธีไหนนะครับ นักเรียนก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็มาสอนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ